คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี หรือเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เพราะว่ามีแต่คำหยาบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
From all the made
กราบสวัสดี ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง MTM นะ ช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับทุกคนก็หายไปนานพอสมควรเลย ก็ อยากอัดเกมอื่นบ้างนะ เพราะว่า กระแสการตอบรับของเกมใหม่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> ต้องหาเกมใหม่ซะแล้ว ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ก็ได้ประมาณสักไม่ถึง10ตาง่ายๆเกมเนี้ย เกมนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นขึ้นมาหลายรอบมากเลย ฝั่งไหนดีวะ เอานี่ละกันเพราะผู้เล่นมี4คน เราจะเล่นแบบไม่เหมือนคนอื่น หนึ่งนะต้องปรับอะไร เลือกปืนผิดปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห กว่าจะยิงโดน เกมนี้ต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรซึ่งเพื่อนๆพี่ๆผมก็เล่นกัน ผมจะได้ฝึกไง พอไปเล่นกับพวกเขาได้พวกเขาเก่งจริงๆ เก่งทุกคนเลยอ่ะ ผมก็สู้เขาไม่ได้นะ โอ้ยไงหัวแตกเลยทุกคน ถ้าเกิดปืนนี้ผมพอสู้ได้นะระยะไกลนะ เสียงชักอยู่ด้านซ้าย โอ๊ย โอ้โหทุกคน ไอ้หมอทำงานหน่อยดิวะ ลูกซองก็ได้วะ เอ้ยอย่ามาซ่าพี่น้อง จะขึ้นที่หนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย เห็นไหมโดนหัวนัดเดียวก็ตายแล้วทุกคนผมตายไปกี่ตัวเนี่ยตายไป4เนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย อีเซต เกมนี้เล่นยากพอสมควรนะถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเล่นผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเล่นมามั่วๆเหมือนกัน อ้ออ้อโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไอ้นี่อีกแล้วเหรอไอ้เวฟเนี่ย มันจะห้าวกันไปแล้วนะ นายจะห้าวกับพวกฉันไปแล้วนะไอ้เวฟ ชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย โอ้ยเวลาเหลือน้อยแล้ว ยิงกันเองทำไมเนี่ย โอ้ย ตายไปสิน้อง sniper ผมพอได้นะมี step จากเกม PB อยู่บ้างแต่ปืนกลนี่ผมไม่ได้รอดไม่รอดเลยอะเพราะว่าโดนยิงหัวอย่างเดียว ถ้าปืนกลนะ ตอนนี้ผมก็ฆ่า4ตาย4นะสกอร์ก็ไม่ทุเรศสักเท่าไหร่ สกอร์ไม่ทุเรศเลย ไม่ทุเรศทุย เอาใหม่เอาใหม่ตาหน้าตาหน้า รอ10 วิ10 วิ งั้นเดี๋ยวตัดไปที่เกมเลยไป มาทุกคนมาแล้ว งั้นผมขอเลือกตอนนี้เป็นเลือกฝ่ายโจรบ้างแล้วกัน นี่ ไปเลยที่รัก ไปรอนะรอสักเธอที่รักอ้าว ได้แบกเหรอ ฉันเป็นโจรเนี่ยทำไมมันยิงเราได้วะงง ให้เราได้ sniper มาทำไมเนี่ย ถ้าด่านได้แบกอย่างนี้ sniper อากาศกันนะ ก็พอได้อยู่ คนที่ไม่มีชื่อขึ้นคือศัตรูใช่ปะโอเครู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง สกีตอนนี้เรามี2ซึ่งเราได้ sniper เฮ้ยไม่ใช่ลูกซอง ซองอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ยไอเวฟอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเถอะนายมันจะ ห้าวกันไปแล้วนะไอ้น้อง นายจะห้าวกับพี่ไปแล้วนะน้อง ฟังเสียงไม่ได้เลยมันอยู่ด้วยกันหมดเลย ไม่มีการตอบรับจากเล็บหมายที่ทัดเรียก กรุณาติดต่อมาอีกครั้งค่ะ เอ้ยตกใจเลย ว้าว เอ้ยไปไหนหมดวะ สกอร์เราขึ้นแล้ว เราขึ้นที่4ใช่ไหมที่5เฮ้ยไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยพูดเดียวกันเว้ย เฮ้ยอย่าตกนะ โอ้ย ตกใจ เสียงนี้ เสียงมันฟังไม่ได้ทุกคน ผมฟังเสียงไม่ได้อะ เสียงมันเดินทั่วเลยอะเราจะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นศัตรูใครเป็นมิตรเนี่ย ไม่ได้ลาดนะน้องแต่พี่เกตเอ้ยโถ่ใส่ลูกศรอยู่ไอ้เวฟอีกแล้วเหรอโอ้ยรำคาญจริงๆเลยอีนี้ เฮ้ยมันมาถึงฐานเลยเหรอ ฐานเราเหรอ แย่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  โอ้ยอยู่ดีตามัว เฮ้ย โอ้โหแม่งยิงก่อนไอ้เวฟอีกแล้วเหรอหมั่นไส้เว้ย บ้านอยู่ไหนวะ ฮะ อยากรู้จริงๆบ้านนายอยู่ไหนวะบอกเราเชดิ ทำไมห้าวจัง โดนมึงยิง3รอบเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอเวฟไอเวน มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย มาไปได้พอดีเลยมึง เออปืนนี้ก็ได้วะขี้เกียจเปลี่ยนละ ไม่มีเลงกดขวาเลงไม่ได้ สวยคิดว่าสวยไหม ไม่ยิงเหรอไม่ยิงก็โดนสิน้อง ฆ่าได้6ละฆ่า6ตาย7ไอ้สัสตายเยอะกว่าฆ่าอีก เฮ้ย เนี่ย ไอเวฟอีกแล้วเอ้ยกูแค้นจริงๆเลยเวฟนี่ ได้ ปืนนี้ดีพอสมควรต้องคุมปืนให้อยู่ อยู่ละ ตายหนึ่ง ซ้ายขวาขวาซ้ายดีกว่า อ่ะซ้ายทางตันทางตันจ้ะไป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 งั้นขวา ขวาขวาขวาเฮ้ย ขอโทษด้วยก่อนอ้ายเฮีย ไอเวฟไอเวฟอีกแล้ว หมันไส้เวฟละ มึง เอ้าเอ้าเอ้า ไอเวฟเหรอไม่ใช่เวฟ พวกนี้แม่งเล่นทีเผลอจริงๆเกิดปุ๊บตายเกิดปุ๊บตายกู เฮ้ยจะเอาไม่มีโอ้คิดว่าหัวคน เฮ้ยใช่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  กูจับกูจับ โอ้ ไอ้ที่นี่แม่งใช้มีดด้วยแม่ง เฮ้ยกด B ไม่ได้แล้วอ่ะผมเปลี่ยนปืนไม่ได้ทุกคน Sniper ก็ได้วะลองดู ไอ้เชี่ยนี่อีกอะ อ๋อตายกี่ตัวเนี่ยตาย12ตายอายเขาปะเนี่ยไม่เป็นไรเราเป็นผู้เล่นใหม่เราไม่ต้องกลัว ทุกคนอาจจะให้อภัยเราที่เรากา จะพูดอะไรเนี่ย เอาจริงทุกคนเราเพิ่งเล่นเนาะ เกมพวกนี้อาจจะไม่มีประสบการณ์มาก เท่าไหร่ด้วย พวกมันหายไปไหนวะ เอ้ยหาไม่เจอแล้วล่ะ ใครหาเจอก็ตายก็ชนะก่อนโอ้โหดูเวฟดิเวฟแม่งที่หนึ่งเลย ขอแต้มฟรีน้องอย่าบ้ากันนะ เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบชอบ ฆ่า11ตาย12เราต้องทำไงก็ได้อย่า ให้ตายชนะฆ่าเราต้องฆ่าชนะตาย ต้องแต้มเอ้ย กูพูดไม่ทันขาดจับ พูดไม่ทันจบเลย ตายแล้วกูไป AK ก็เลยวะ สัญลักษณ์ของโจรต้อง AK ไม่รู้เพราะอะไร ตำรวจใช้ AK ไม่ได้ใช่ไหม อ้าวเหี้ยเพื่อนดีวะ เมาส์สั่นก็ขอโทษด้วยทุกคน อ๋อกูโดนดัดจะตายเลยอ่ะ เป็นเพราะอะไรอ่ะสไนก็สไนวะมาดิ เล็งยิงไป เราต้องเร็วเราต้องเร็ว ทำให้เขาดู ไม่รู้ยิงได้หรือเปล่ายิงไปก่อน เอ้ย ตี มีดแม่งอ๋อเพื่อนช่วยขอบใจมากเพื่อน น่ะระยะใกล้ผมก็ตายแล้วว่า ผมต้องเล่นระยะไกลเท่านั้นน่ะ sniper อ่ะพูดจริงนะ โหน้ำหนักตกเลยอ่ะ แล้วกูก็ไม่ได้นี่ด้วยนะ เอา ปืนพกก็ได้วะอ้าวเหี้ยเพื่อนดีวะ ให้เพื่อนแทงให้เพื่อนแทงให้เพื่อนแทง โอ้ยยิงไม่ทันวะแหม อ๋อ AK พอได้อยู่ อยู่ไหนวะ โอ้โหมันตุ๋ยเราไอเวฟอะ ไม่ได้ละไม่ได้ละเราจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ละเราตายเยอะแล้วละเราตาย16แล้ว ได้ช่วยเฉยไม่ได้เว้ย เฮ้ย ข้องใจอะไรกับพี่เขาไว้น้อง หาโดนกายกูกลัวกากอยู่แล้วด้วย2ตัวรวด ยิงแต่ขาตายไอ้นี่แจกแต้ม ไอ้นี่แจกแต้ม โอ้ยหัวแตกเฮ้อหัวแตกว่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยิงได้ มั้ง เจอแล้ว โอ้ยมันยิงหัวทีเดียวเราตายเลยทุกคน What the fuck? โอ้ยตายลูกซองโอ้ยเฮ้ย เจอแต่อะไรเนี่ยวันนี้ อ๋อชอบชอบ <laughs> น้องเร็วกว่าพี่ไม่ได้หรอกถ้าเกิดพี่เห็นแล้วน้องไม่ทันจำอะไรพี่ได้ ใช่ไหมน้อง ฆ่าได้17ตัว ใช้เข็มฉีดยาได้แล้ว เพิ่มเลือด ฆ่าได้กี่ตัวจะได้เข็มฉีดยามันก็ลืมละ เฮ้ยข้างหลังเหรอ ไปแล้วข้างหลังตรงนี้มีแน่นอนตรงนี้มีแน่นอนผมรู้เลย ทุกคนอย่าเพิ่งอ้วกนะ ผมรู้ทุกคนด้วยหัวเอ้ยไม่โดนฮะ เพื่อนลาเพื่อนลาไปเอาไปเลยเพื่อนเราให้นาย ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าเสีย พลิกกล รู้สึกเสียหลังตลอดเวลาแล้วทุกคนตอนนี้โอ้นั่นไงกูไม่เพิ่งพูดเมื่อกี้เองกูเพิ่งพูดเมื่อกี้เองนะว่ากูเสียหลังอ่ะ ไอทีมเดิมเว้ย บี ผมชอบใช้ปืนนี้ปืนที่มีลำกล้องแรงได้ เฮ้ยไอเวฟอีกแล้วเหรอ มึงมาเดินเดี๋ยวเจอกัน เจอกันน้องเดี๋ยวเจอกัน โหซุ่มกันเต็มเลยตรงเนี้ย เสียงชิคอยู่ตรงนี้ โอ้ยิงก่อนตายก่อนนะสกอร์เท่าไหร่อ่ะ โอ้เราไม่ได้นำเราไม่ได้ที่3เลยอ่ะ ชอบเพลงนี้มา Deathmatch เราจะไปอยู่ทีมนู้น ซึ่งเจอคนพอดีเลยสองตัว สองตัว เกิดมาก็เจอเลยจิบหายตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง ตายเลยตายเลยไม่น่าเดินไปเลย จะตายทำไมจะตายง่ายจังเลย โอ้ยิงขาก็ตายฮะเอ้ยไอ้เชี่ยตกใจโหเพื่อนเพื่อนอย่าเล่นอย่างนี้สิเพื่อนมันไม่ดีนะเพื่อนเพื่อนตายแล้วฝอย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  70 70 เฮ้ยโอ้โหสองตัวไอ้สัตว์สองตัว สองตัวเลยเหรอ นายมันขี้โกงไปนะนายสองตัวมันไม่ได้นะ ไอ้ชะตึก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 โอ้ ตายเลือด22โดนยิงนัดเดียวก็ตายดิเวนสไนไม่เอาอ่ะ ตายคาอากาศไปดิน้อง อ้าวเพื่อนขอบใจมาก จะขอบใจดีไหมเนี่ย ปืนคู่อ่ะ โอ้ยตายเพียบเลยตรงเนี้ย โอ้ยิงไปหมดแม็กเลยวะเนี่ยน้อง ชื่อไม่มีใคร เฮ้ยเห็นอะไรแบบๆเมื่อกี้ไหมตรงเนี้ย ขึ้นไปเลย อ๋อขึ้นนี้ มีคนแน่นอน เพื่อนยิงไปแล้วตัวหนึ่ง เดินไปน่าจะมีทางขวาหรือไม่ก็ซ้ายผมไปขวา เพื่อนลง เพื่อนก็ลงมาด้วยไอ้จัดลงมาหมดเลย เฮ้ยเอามาหน่อยดิน้องมาให้พี่ทำแต้มหน่อยเร็ว ยิงไข่เนี่ย อ๋อเจอแล้ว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 น้องเจอแล้วพี่เจอแล้ว เออเจอแต่ก็ตายอะ เอ้ยไหนลองเล่นนี่ดิ นี่ เฮ้ยยิงก่อนตายก่อนไอเวนโอ้มันยิงหัวนัดเดียวเราตายเลยอ่ะ นี่เอ้ยเอ้ย โอ้ไม่ตายเลยอ่ะ โอ้ยสองตัว ตายจริงไป7เอง กี่ตัวแล้ววะ โอ้สองตัวสองตัว หนึ่งโอ้ยเลือดเหลือ80พออยู่ได้พออยู่ได้พออยู่ได้ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เอาใช้ MP7 เราใช้ MP7 อยู่ MP7 เข้ามือมาก เข้ามือจริงๆ เราเล็งหัวนะเฮ้ยเป้าเล็งหัวแล้วแต่ไม่ตายอ่ะทำไมกันตอนนี้เราที่3 4 5เราที่4แล้ว ที่4เราต้องที่3ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะอะไรเราต้องที่3ไม่ได้เอ้ยไอ้จ้าเอาเพื่อนโอ้ เพื่อนขอโทษ ตกใจ เฮียผี อย่าทำให้เราตกใจสินายมันตกใจนะแบบเนี้ยเฮ้ย โอ้โหเพื่อน เราเห็นก่อนอ้ายทำไมกูตายโอ้มันหลบใต้สะพานเนี่ยมันฉลาดอ่ะ ฉลาดนะมึง โอ้ยไม่โดนเลย โอ้ยไม่โดนเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยคุม เอ้ย เหนื่อย เหนื่อยตอนหายใจเหนื่อยตอนหายใจ เหนื่อยตอนหายใจนี่แหละที่3แล้วเอ้ยที่4อยู่นี่หว่า เฮ้ยโอ้ตายเย็ดเข้รถไฟใน โหถ้ามีลำกล้องนะเมื่อกี้สบายเลยเมื่อกี้ แต่เสียดายปืนนี้ลั่นช้าไปหน่อยใช่ปะ ไม่รู้ว่าลั่นช้าหรือเปล่า ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย นั่นไงกูมีลำกล้องกูก็ตาย โอ้ลำดับตกเลยอะตกจริงๆตกไปเลยลำดับ ค่า11ไม่เป็นไรเราเล่นเพื่อความสนุก ตายไปแล้วใช่ไหมเออ ตาย ไอ้เหี้ยเพื่อนนี่ว่ะ เอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เอ้ยไหนวะไม่เห็นเลยอ่ะอ๋ออยู่ข้างหลัง โอ้ยลำดับ ที่5 128คะแนนอ่ะ <laughs> แล้วก็ทำที่1ไม่ได้นะ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไม่กดก็ไม่เป็นไรช่างแม่งแล้ว <laughs> ไปละ